จากมุมมองของนาย นกพวกนี้เป็นยังไง ขอบอกสิ่งที่ผมรู้ก่อนนะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิด อินทรีวายุเหล่านี้เติบโตในกองทัพ พวกมันถูกพาออกมาจากเกตตั้งแต่เด็กๆ หรือไม่ก็ตอนเป็นไข่ นายรู้ได้ยังไง นี่ผมพูดตรงๆเลยนะ อินทรีวายุในมือพวกคุณเสียของจริงๆ หมายความว่าไง ในนามผู้พิทักษ์ของจีน เราไม่คู่ควรกับอินทรีวายุยังไง ผู้ฝึกโปรดใจเย็นๆก่อน ผมไม่ได้หมายถึงพวกคุณไม่คู่ควร แต่วิธีที่พวกคุณเลี้ยงดูมันไม่ถูกต้อง อินทรีที่เลี้ยง อินทรีในเกต อินทรีวายุที่คุณเลี้ยงมันใหญ่เท่าอินทรีวายุในเกตเหรอ และอายุขัยของอินทรีวายุในเกตจะมีอายุอยู่100 ปี แต่อินทรีวายุที่คุณเลี้ยงมาจะมีอายุเพียงแค่50 ปีเท่านั้น ปัญหาพวกนี้เป็นปัญหาที่เราทีมนักวิจัยยังแก้ไม่ได้ แต่เด็กคนนี้กลับมองเห็นภายในพริบตา นายรู้ได้ละเอียดขนาดนี้ได้ยังไง อ๋อครูเหมยเจอเหลินคนนั้นเป็นคนสอนผม ต้องขอบคุณทักษะเลี้ยงสัตว์ที่ฉันได้มาก่อนหน้านี้ ตอนนี้ฉันกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอสูรวิญญาณไปแล้ว แล้วนายรู้วิธีแก้ไขปัญหาเหล่านี้หรือเปล่า ก็น่าจะได้อยู่ครับ งั้นก็มากับฉัน เดี๋ยวก่อน แต่ผมมีเรียนอยู่นะ นายได้รับการละเว้นการอบรมไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันโทรไปบอกรองผอ.ให้ ครูครับ ผมหลินซง ผมขอยืมตัวเด็กที่ชื่อหลินฉิวสัก 2-3 วัน ไม่ต้องกังวล ผมจะคืนให้ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุด ผมไม่ไปได้ไหม ไม่ ถึงนายไม่ต้องอบรม แต่นายคงไม่อยากถูกไล่ออกใช่ไหม บังคับกันชัดๆเลย จับให้แน่นๆล่ะ หอ ออกเดินทาง ช่วยด้วย ฐานทัพลับของกิววิหกฟ้าคราม เป้าหมายคือหัวหน้าหลินซง เป็นสถานที่ที่น่าทึ่งมาก เจิ้นโหยวหยง ผู้ปลุกพลังแปลงกายสัตว์อสูรระดับทองขั้นสูง ทำไมหัวหน้าถึงกลับมาเร็วล่ะ ไม่ใช่ว่าไปเป็นครูฝึกอบรมที่มหาลัยตู่หลินเหรอ ฉันมาพร้อมกับสมบัติ เอ๋ หมายความว่าไง ใครก็ได้อธิบายให้ผมฟังหน่อย อยากรู้ไหม ทำไมฉันถึงพาเขามาที่นี่ ตามมาสิ พอไปเจอหัวหน้าเซน นายจะเข้าใจเอง ตามสบายเลย หลินชิว ไปฐานทัพลับกันเถอะ ครับ เขาบอกว่าจะพามาเจอหัวหน้าเซน แต่ตรงนี้มันกำแพงหินไม่ใช่เหรอ ฉันคือหัวหน้าทีมเซน หรือว่าเขาจะโผล่ออกมาจากกำแพงนี้ โอ้โห ไฮเทคโคตร ข้างล่างมีเรื่องแปลกๆอีกเยอะ นายเห็นนายต้องตกใจแน่ มีถ้ำอยู่ในนี้อีกเหรอ ข้างในนี้กว้างพอจะเก็บสัตว์อสูรบินพวกนี้ได้ นักวิทยาศาสตร์ของคุณเหมือนจะขุดดินออกไปหมดเลย เป็นไงไอ้หนู ผ่านการจัดส่งของเราสุดยอดไปเลยใช่ไหม อาชญากรรมชัดๆ คุณให้อาหารหมูกับอินทรีวายุได้ยังไง มันไม่ต่างจากการทำร้ายมันเลย และกิฟฟินกับกิฟฟอนนี่ก็มีสภาพไม่ปกติ เดี๋ยวก่อน ผมยังพูดไม่จบ วิธีการเลี้ยงของพวกคุณมันผิด คิดถูกจริงๆ ที่พาเจ้าเด็กนี่มาด้วย เพียงดูแค่ตาเปล่าก็รู้ปัญหาแล้ว ตอนนี้เท่ากับมีทางแก้แล้ว ตรงนี้เหรอ ตอนที่เรามาเรายังไม่ได้บอกเขาเลย บางทีหัวหน้าเซนอาจจะติดงานวิจัย ในกรณีนี้ ย่า เอ้ย แรงทำลายขนาดนี้เชียว ปัญหาของเราตอนนี้คือจะปลุกเฉินชิงในสภาพภวังค์ยังไง หัวหน้าทีมเฉินที่คุณพูดถึงคือเธอเหรอ ใช่ เธอคือหัวหน้าทีมเฉินผู้อเวกพลังปีศาจระดับทอง
หัวหน้าแผนกจัดส่งเฉินชิง ผู้อเวกพลังอาภรณ์ปีศาจระดับทอง8ดาว
อาภรณ์ปีศาจเหรอ อาภรณ์ปีศาจโลกมีพลังแบบนี้ด้วยเหรอครับ มีสิ ความหายากของมันพอกับทักษะมิติของนายนั่นแหละ ทั้งสองพลังมีข้อดีและข้อเสียต่างกันไป ผมบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าผมไม่ใช่ผู้อเวกพลังทักษะมิติเวลา การแสดงห่วยๆของนายหลอกฉันไม่ได้หรอก พอกันแค่นี้แหละ เดี๋ยวฉันจะปลุกเธอแล้ว นายไปหาที่หลบซะ ทำไมผมต้องไปซ่อนตัวล่ะ หากเฉินชิงถูกรบกวนระหว่างอยู่ในสภาวะภวังค์เธอจะเข้าสู่สภาวะอาภรณ์ปีศาจ ฉันไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่าฉันจะชนะเธอ แย่สุดๆ คือฉันเป็นฝ่ายโดนซ้อม นางผู้หญิงบ้านี้ใช้ปืนจริงเนี่ยนะกะจะให้ตายเลยหรือไง เอ้ย เหมือนว่ากระสุนปืนจะหมดแล้ว
อาภรณ์ปีศาจ ตื่น
กำแพงหิน ยู กายาสำลิด เหมือนว่าเธอจะแข็งแกร่งขึ้นเธอน่าจะไปถึงระดับทอง9 ดาวแล้ว ทักษะจิตวิญญาณแกร่งดังพระสุธา ทักษะจิตวิญญาณคอยคุ้มครองแห่งปฐพี พลังโจมตีของทักษะอาภรณ์ปีศาจสูงมากผู้ฝึกถึงกับต้องใช้ทักษะป้องกันถึง3 ชั้น เสี่ยวชิวฉันต้านไม่ไหวแล้วไปเรียกกำลังเสริมมาที ครับ นี่มีข้อมูลของการฟักไข่ของวิหกเพลิงเหรอ ข้อมูลนี้มันผิดมหันต์เลย ถึงวิหกเพลิงจะฟักออกมาแต่มันก็จะเกิดมาพร้อมกับข้อบกพร่อง ยืนทำบ้าอะไรอยู่ไปเรียกคนมาสิ นี่หัวหน้าครูฝึก ข้อมูลเรื่องการฟักไข่ของวิหกเพลิงในคอมเครื่องนี้มันแปลกๆ
อ๋อ
และผมก็รู้วิธีฟักไข่อย่างถูกต้อง
นายพูดจริงเหรอ
เอ๋
ฉันค้นคว้าเกี่ยวกับมันมานานมากแต่ยังฟักไข่ของมันไม่ได้เลยไม่เข้าใจว่าปัญหามันคืออะไร
อยู่ๆก็ตื่นเอง การปลุกเฉินชิงมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอไอเราก็ทนเป็นกระสอบทรายมาหลายปี
หัวหน้าฝูงบินมาปลุกฉันอีกแล้วเหรอไม่ทราบว่ามีเรื่องด่วนอะไรเหรอ
เธอกำลังพบเจอกับงานวิจัยใช่ไหมล่ะดังนั้นฉันเลยพาผู้เชี่ยวชาญสัตว์วิญญาณมาให้
เขาน่ะเหรอผู้เชี่ยวชาญนะผลตรงนั้นน่าจะยังไม่ขึ้นด้วยซ้ำ
ผลตรงนั้นยังไม่ขึ้นเหรอจะดูถูกอะไรฉันไม่ว่าจะดูถูกตรงนั้นของฉันไม่ได้ ถ้าหัวหน้าครูฝึกไม่อยู่ตรงนี้ฉันคงถอดกางเกงให้เธอดูไปแล้ว ข้อมูลเกี่ยวกับวิหกเพลิงที่เธอบันทึกไว้มันผิดอย่างแรกสำหรับอุณหภูมิในการฟักไข่สำหรับวิหกเพลิงมันต่ำไป พวกมันมีความต้านไฟสูงแม่ของมันจะพ่นไฟใส่ไข่เพื่อเร่งการฟักของไข่ เลยต้องปรับอุณหภูมิเป็น500 องศา จากนั้นการฟักไข่ของวิหกเพลิงต้องใช้พลังวิญญาณเพราะงั้นควรวางลูกปัดวิญญาณไว้รอบๆเพื่อให้มันดูดซับ คิดยังไงถึงฟักไข่ในพื้นที่สูญญากาศไม่กลัวไข่หายใจไม่ออกเหรอ
เราเคยเห็นว่าแม่นกมันพ่นไฟใส่ไข่แต่เราไม่เคยเห็นว่ามันวางลูกปัดวิญญาณไว้รอบๆไข่เลย
เธอก็เคยไปหลิงซูมาแล้วนี่ข้อแตกต่างระหว่างในหลิงซูกับโลกความเป็นจริงคืออะไร พลังวิญญาณยังไงล่ะ
นั่นสินะในหลิงซูไข่นกจะดูดซับพลังวิญญาณรอบๆตัวแต่ในโลกจริงไม่มีพลังวิญญาณมากขนาดนั้นทำไมฉันไม่คิดอย่างนั้นนายยอดเยี่ยมมากเลย
แน่นอน
มากับฉันสิ เรามาสร้างชีวิตใหม่ด้วยกัน
การสร้างชีวิตคืออะไร
ถ้าฟักไข่วิหกเพลิงได้จริงๆ ฉันจะยอมรับว่านายมีขนตรงนั้นยาว หรือว่านายไม่อยากช่วยสัตว์วิญญาณฟักออกมาเหรอ
ช่วยสัตว์วิญญาณ จริงสิ ตอนนี้มีเรื่องสำคัญกว่าเรื่องมีลูก
เอ๊ะ
ไม่ต้องเป็นกังวล รีบไปกันเถอะ ไปไหนกันนะ ทุกคนโปรดทราบ ฉันมีเรื่องจะรายงานให้ฟัง หวัดดีทุกคน ฉันชื่อหลินชิว ฉันมาให้คำแนะนำแก่ทุกคน ฉันเพิ่งไปดูข้อมูลที่พวกคุณวิจัยมา และพบว่างานวิจัยมันผิดเยอะมาก นายเป็นใคร ไม่มีใครเชี่ยวชาญไปกว่าเราแล้วในแผนกนี้ นายเป็นแค่นักศึกษามาพูดไร้สาระแบบนี้ได้ไง ใช่ เราวิจัยมาตั้งมากมาย ไม่ต้องมาให้คำแนะนำหรอก ทุกคนใจเย็นๆกันก่อน นายจะทำให้พวกเขาเชื่อนายยังไง พูดไปก็คงไม่ได้ผล ต้องทำให้พวกเขาเห็นเท่านั้น ฉันต้องการยืมอินทรีวายุสักตัวเพื่อทำการทดลองได้ไหม ฉันสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายมัน แต่จะให้ผลดีแทน สัตว์วิญญาณทุกตัวมีค่า เราจะให้นายใช้ตามใจชอบได้ไง ทุกคนยังไม่รู้จักเขาดี คงไม่รู้ความสามารถที่แท้จริงของเขาด้วย เปิดประตูภูเขาปล่อยให้อินทรีวายุเข้ามา หัวหน้าฝูงบินแบบนี้ไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร ฉันเชื่อใจเขา หัวหน้าฝูงบิน อินทรีวายุของคุณมาแล้ว อินทรีวายุตัวนี้มีชื่อเล่นว่าเจ้าหนูน้อยน่ารักเหรอ ใช่ มีปัญหาเหรอ ก็มันน่ารักจริงๆนี่ หัวหน้าฝูงบินคิดให้ดีนะครับ เจ้าหนูน้อยมาถึงระดับสูงสุดของระดับทองแล้วนะครับ แล้วก็หัวหน้าครูฝึก ผมต้องการยากระตุ้น ยาชา และมีดผ่าตัด ไปเตรียมอุปกรณ์ที่เขาขอมาให้เขา ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมเอง หัวหน้าฝูงบิน ปล่อยให้เขาทำไม่ได้นะครับ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเจ้าหนูน้อย พวกเราต้องเศร้าแน่ ด้วยทักษะเลี้ยงสัตว์ทำให้ฉันเข้าใจอินทรีวายุอย่างถ่องแท้ตรงบนหัวของมัน แค่กดตรงนี้แล้วถูๆไปมาจะทำให้มันรู้สึกเป็นมิตรและปลอดภัย <laughs> ดีมาก เด็กดี เด็กดี เจ้าหนูน้อยเชื่อฟังนายแล้วเหรอ โอเค ค่อยๆนอนลงไปช้าๆนะ สัตว์วิญญาณที่น่าภาคภูมิใจอย่างอินทรีวายุ ถูกเด็กคนนี้ทำให้เชื่องในเวลาอันสั้นเนี่ยนะ ตอนนี้ขึ้นไปข้างบนกับฉัน อ๋อ โอเค ขอยาชา เอานี่ เด็กนี่จะทำได้ไหมนะ